ไปไหนอะ
เอ้าร่วงเลย โดนกระบองทุบ
And you're dead.
<laughs>
<laughs> จะแปลงร่างสองไปดิ
โดนกระบอง
Your death brings me one step closer to victory.
ลองลองลอง
เออเออเออ
I love this part.
อืม
เอาเลย
นะ
เมื่อไหร่การ์ดจะใช้ได้เนี่ยก็อยู่ในวงอยู่นะ
โอ้ยโดนแล้ว
The shadow will shortly begin to
สามสิบวิถึงใช้ได้ อยู่แถวนี้แหละ รอการ์ดใช้ได้
นี่ไง
Get over here before I kill them all myself!
I hope this is good for you two. My enemies. Time to bundle up.
The shadow begins.
โอ้ยบี โฮแล้วนะพี่ตัน
I'm calling for backup.
ไปไหนอะ
เอ้าร่วงเลย โดนกระบองทุบ
And you're dead.
<laughs>
<laughs> จะแปลงร่างสองไปดิ
โดนกระบอง
ดูเรื่อง
อะไรวะเจอกระบองทุบตาย แต่มันก็น่าจะเหวออยู่นี่นะ
มีสั้นเงาคู่เออนี่เงาคู่ เหวออยู่แปลงร่างสองอ่ะ อีตัวไปไหนอ่ะ
ไม่เห็น
อ๋ออยู่นี่หมด
ต้นใหญ่
ดาบอาชิกระบี่กระบี่ ดาบหนัก
Just like new.
เราเตรียมพร้อมมาอยู่แล้วนะฮะ กระบวนท่าเปลี่ยนเป็นอเวเลไกลขณะโจมตีอ๋อ
อ้อ
ไม่เอาไม่เล่นครับ
ของแค่นี้เหรอ
จะมาสู้กับเรานะ ไม่ได้หรอกนะ
<chuckles> รีบเก็บนะชาร์จนะแปลง
สี่สิบเก้าแล้วเนี่ย เฮ้ยขึ้นเรื่อยๆผมเอามาอยู่ไอไอรูนไอไม่ใช่เลยไอ skill ไอ้นั่นเร็ว
ไม่ได้เอามาที่ผมมา
ตีก็ตีไม่เข้าอยู่แล้วเมื่อกี้
Enemies in the distance.
คน
เดี๋ยวเนาะเพื่อนอยู่ไกล
Enemies in the distance.
ก็วงบีบนี่นะ ก็เราอยู่ในวงไหมเนี่ย
อืม airdrop ไหม
Move to my marker.
That is our destination.
airdrop ไป airdrop
มันจะมีอะไร airdrop เนี่ย
ไม่รู้ว่าเผื่อกอดทองไง
<chuckles>
หวังสูงไว้ก่อน
<chuckles> เดินกันเนิบๆเลยนะ
เยอะไม่ถึง มีคนมาไปแล้ว
โอ้ย
โคตรเร็ว
แสดงว่ามีคนผ่านแถวนี้มา
มีเกาะม่วงว่ะ มีคนผานี่นี่
The enemy's right on top of us!
Come here and bear arms!
Get over here before I kill them all myself!
<laughs>
Ancestors forgive your sloppiness.
มีมีมีคนข้างใน
ไม่ดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
I can see our enemies. That is our destination.
คุณตี้คุณตี้
มีข้างบ้านนี่ครับ
Come on, team. Don't make me kill them all myself.
The shadow will soon spread.
เอ้า
Come out, come out, wherever you are!
เก็บก่อน ไปไหนละ
อยู่คน
บนปะ มันหนีเร็วจังอะ
The shadow spreads.
ไปไหนละ
เยอะซะด้วยสิไปเลยนี่ทันทีผมอยู่
ไปดึงเพื่อนเนาะ
Your death brings me one step closer to victory.
May your ancestors forgive the sloppiness.
ล่วงล่วงล่วง
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่เหรอ
เอ้ยตัวตัวนี้ตัวนี้ถูกละถูกละหมดแล้วหมดละเห็นสองตัว
อืม
โอเคหมดล่วงหมดครับ
Fortune favors the great.
เดี๋ยวต้องรีบใช้ skill แล้ว
Fortune favors the great.
อุ้ยกระบี่ทาชิจริงอยากจะเอางาคู่มาใช้อยู่นะเอ้ยได้อยู่นี่หว่าโอเค
Fortune favors the great.
กระบี่มันเก้าอ่ะน่าใช้อยู่
กดไหนดีวะ
ไม่ได้อ่ะเลือดน้อย
That is our destination.
Next that.
โอ้โหตายกูตายตาย
ผมไม่มี skill ไอ้ดาบคู่อีกเลยอะ จะเป็น skill เทพแล้ว
ผมก็หาหาไม่ไม่เจอเหมือนกัน skill เทพอะใส่เอาถือเทพกระบี่มาแต่ก็ไม่ได้ใช้ละเอามาเป็นไอ้ความเสียหายระยะไกล
เป็นไล่ล่าไหมเนี่ยฮะ
The shadow will shortly begin to spread.
ได้ละกดเลยครับ
ทำไมหาไม่เจอดิ airdrop ของเราด้วย
ไม่วงสุดท้ายแล้วไงตอนนี้
อืมที่เดียว
น่าจะแอบอยู่
ไม่เจอ
เจอ
อืมเกาะสองแล้ว
I am being attacked!
The shadow thickens.
Come on, team. Don't make me kill them all myself.
ระวังนะพี่ตอง
There. All better now.
ตรงนี้
Enemies in the distance.
They found me! Now the fun begins.
I hope it's good for you too.
Not yet. I'm calling for backup.
นายล่วงเร็วจัง
Peace. Behold my might and
เออเออเออ
I love this part.
อืม
เอาลงพี่ได้ไหมเพื่อนไม่แปลงร่างอะทันทันวิ่งมาทันทันตามผมทันปะโอ้โหเยอะ
Perfect armor for a perfect me.
ไอ้นายรอดอ่ะ
รอดดิ
ไอ้ที่ตายนี่คือเพื่อนไอ้อะไรที่ตายสิ
เหลือตัวเดียว
ที่หมอ
It
มีข้างบน
tingles.
The shadow will shortly begin to spread.
โอ้โหไม่ทัน
I'd like to not thank
<laughs> ห ลงแล้ว
<laughs>
everyone who didn't believe in me.
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
บอกแล้วเพื่อนนายแปลงร่าง
เพื่อนร่วง
<laughs> แปลงร่างคือที่สุดเว้ย
เป็นใครก็เหวอพี่ทันพี่ดูอะ
แปลงแปลงสองไม่จบเลย
แค่เปลี่ยนแนวก็ชนะเลยอะนะ
แค่เปลี่ยนแนวนะตอนแรก skill จ๋านะไม่ไหวนะเปลี่ยนเป็นแปลงร่างนะจบเลยว่ะวันละสามคิวเจ็ดคิวนะ
โอ้โหแล้วดูตีนู้นแบก damage กันมาแบบ
มาสาม
<laughs> ตีเรา